โอ้ย ทอดแล้วนะ <laughs> อะไรนั่น มันฝรั่ง
ก็ว่าผม
นี่สะบัดทำไม
แต่ว่ามันให้มัน
สะบัดน้ำมันนะ
อ่าบัตรน้ำมั่น
นี อันนี้มันฝรั่งนะ
ว่า
แล้วก็นี่เป็น
มันทอดธรรมดาทอดใส่เนี้ย
มันทอดธรรมดานะทอดใส่แป้งไงไหม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ปั๊ม บางจากนะปั๊มบางจากนาเคียนนะทุกคน นี่ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ร้านกล้วยทอดกะฉะนะร้านกล้วยทอดกะฉะนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าร้านกล้วยทอดนี่มีอะไรบ้างครับนอกจากกล้วยทอดเนาะอัสสลามุอะลัยกุมครับแม่ค้า
จ้ามุสลามค่ะ
เอ อมีอะไรขายบ้างนี่
<laughs> ที่ร้านก็มีกล้วยทอดมันทอดไข่นกแล้วก็เฟรนช์ฟราย
เออ
ขยม
เป็นไฟร้อนๆร้อนเลยครับ
นี่ มันทอดนะกำลังร้อนเลยนะ
มันฝรั่งครับ
อย่างมันฝรั่งเป็นลูกก็คือมาหั่น เวลากินก็คือกินกับนี่ใช่ไหม
ใส่ผงเขย่าค่ะ
อ๋อใส่ส้มไข่เยี่ยวเนาะโอเคนี่วันละกี่วิได้กะกล้วยนี่
ก็ 15 วิหมด
อ๋อวันละ15 วิเนาะ
บางทีก็สั่งมา20กว่าเดี๋ยว15หมดเลยสัก2-3 วิแล้วบาทได้ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวขายวันไหนบ้างนะ
ทุกวันนั้นวันนั้นเราจะวันไม่ได้หยุด
เปิดทุกวันนะ
ทุกวันมาทุกวัน
หยุดเฉพาะวันจำเป็น
จ้า
กำลังทอดพอดี
มาถึงอยู่ที่
<laughs>
ที่จะตั้งมา20หมดสัก7 8แบบในบางวัน
เดี๋ยว
จะตั้งมาเลย
นี่เป็นชุดนี่ชุดอะไรกันนี่
จะแค่มานี่
ก็ลูกค้าเอาว่า20 บาทบ้าง
อ๋อ
แต่ส่วนมากก็20เท่านั้น
เนาะ คือแล้วแต่นะ
20 30 40แล้วแต่ลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้าเนาะ20 30 40แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ว่ามันแล้วก็อันนู้นก็คือ
ค่ะไข่นก
ไข่นกนะขนมไข่นก อ๋อนี่คือมันฝรั่งนะ มันเทศกับมันฝรั่งนะ มันเทศนี่ก็คือเวลาทอดก็คือจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
นี่ ส่วนมันฝรั่งมันฝรั่งก็คือแบบนี้นะ นี่ก็คือสำหรับข้าวเหนียวกับ เขาเรียกอะไรนะ
ใส่ผง <laughs> ผงเขย่าแซ่บ
ผงพริกผงบาร์บีคิวเนาะ
ใช่
ข้าวเหนียวกับผงแซ่บแบบนี้นะ
บางคนเขาก็ไม่เขย่าก็ย่างเขากินเฉยๆมันก็มันๆอ่ะนะ
เนาะ
ประมาณ
อ๋อ ร้านกาชานะ
ค่ะใช่ปั๊มของปั๊มบางจากอะค่ะไปชิมได้นะคะ
ก็
ขยม
เป็นไฟร้อนๆร้อนเลยครับ
นี่ มันทอดนะกำลังร้อนเลยนะ
มันฝรั่งครับ ไอ้นก จะทำอะไรกันนี้
ขยะเทศ
อันนี้กล้วยทอดนะ
สำหรับแม่ฟัง
ครับ นี่ เด็ดอันนี้กล้วย ขายดีนะกันนะ
ค่ะขายดี หมดทุกวันแหละ